สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมแล้วก็ช่างเสียบปลั๊ก และวันนี้นะคะตอมมีของเล่นใหม่จะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะกับนี่เลย AXON Mega Smart Watch นะคะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างนะเป็นตัวขายดีในระดับหนึ่งค่ะแล้วก็งบประหยัดอีกด้วยที่ตอมเลือกตัวนี้มานะคะต้องบอกเลยว่าแบตเขาอะให้มาถึง 730 มิลลิแอมป์ทุกคนใครใช้ Smart Watch นะคะแล้วก็แบตหมดบ่อยๆตัวนี้อาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะและไม่ใช่แค่นั้นนะคะตัวนี้คือหน้าจอใหญ่สะใจมากจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอมไปรีวิวให้ทุกคนดูเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้างนะคะอย่างแรกก็จะเป็นตัวเรือนสีส้มแบบนี้เลยส่วนหน้าปัดนะคะเขาก็จะมีความเทาๆเกรๆแบบนี้เลยนะแต่ว่าก็มีสีให้เลือกซื้อเพิ่มเติมนะคะนั่นคือสีดำนั่นเองค่ะถ้าใครไม่ชอบสีส้มไปทางสีดำได้เลยทุกคนนอกจากนี้นะคะก็จะมีคู่มือการใช้งานแบบนี้เลยทุกคนสามารถอ่านได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นภาษาไทยทั้งหมดค่ะใช้งานง่ายอย่างแน่นอนนอกจากนี้นะคะก็จะเป็นบัตรรับประกันตัวนี้นะคะสามารถรับประกันได้2ปีและแถมให้อีก1เดือนเป็น25เดือนนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะเขายังให้ฟิล์มมาให้แบบนี้ค่ะทุกคนแต่ไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะคะเป็นฟิล์มธรรมดาแบบนี้งอได้นะและตัวสุดท้ายที่เราได้มาก็คือสายชาร์จแม่เหล็กของเขานั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีหัวแบบว่า2หัวแบบนี้นะคะเราก็แท็บไปได้เลยแล้วก็ชาร์จแบตได้เลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะคะก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะทุกคน มาดูวัสดุตัวเรือนกันบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะที่ตอมจะพูดถึงก็คือกรอบด้านข้างนะคะ เขาทำมาจาก zinc alloy body นั่นเองค่ะ ก็จะมีความโลหะนิดนึงนะคะทุกคน นอกจากนี้สายที่ตอมถืออยู่ตัวนี้เป็นซิลิโคนขนาด 22 มิลลิเมตรค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสีนี้อยากเปลี่ยน feel นะคะเราก็ซื้อสายเพิ่มเติมขนาด 22 มิลลิเมตรได้เลยทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะก็ต้องบอกว่าแอบน้ำหนักเยอะนิดนึงนะคะ ใส่ไปนานๆแล้วก็อาจจะมีความเมื่อยได้ค่ะ มาดูที่หน้าจอกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะได้หน้าจอ AMOLED เลยขนาด 1.85 นิ้วทุกคนก็คือใหญ่สะใจอย่างแน่นอนก็จะมีขนาดประมาณนี้เลยถ้าใส่กับข้อมือผู้หญิงก็อาจจะมีความใหญ่ไปนิดนึงนะคะทุกคนก็เหมาะกับข้อมือที่ใหญ่นิดนึงข้อมือคุณผู้ชายอะไรอย่างนี้นะคะนอกจากนี้ตัวนี้ยังเป็น Full Touch อีกด้วยก็คือทัชลื่นมากลื่นมากๆจริงๆค่ะหลังจากที่ตอมลองใช้และในส่วนของแสงหน้าจอนะคะตัวนี้เราก็เพิ่มลดได้ตามใจเลยก็ ถือว่าตัวนี้พอสู้แสงแดดได้นะคะ เวลาเราใส่ออกไปข้างนอกค่อนข้างสว่างเลย แล้วก็ในส่วนของปุ่มการใช้งานนะคะ ก็จะมีของด้านข้างทั้งหมด 2 ปุ่ม ตัวนี้ถ้ากดไปสีส้มนะคะ ก็จะเข้าไปที่ฟีเจอร์เมนูต่างๆ ถ้ากดกลับนะคะ ก็จะกดด้านล่างได้แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีคำว่าสปอร์ตแบบนี้เลย มาดูที่ด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวด้านบนเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับการชาร์จ magnet นะคะ กับสายชาร์จที่เขาให้มานั่นเองค่ะ และในส่วนตรงกลางนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ของเขาค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะทุกคน มาพูดถึงการใช้งานกับแอปพลิเคชันของเขากันบ้างค่ะ เราจะใช้ร่วมกับแอปนี้เลย FitCloudPro นะคะ ถ้าโหลดมาแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนหน้าปัดได้มากกว่า 100 แบบ เดี๋ยวตอมพาไปดูเลย เราก็สามารถเปลี่ยนได้ภายในแอปพลิเคชันของเขาเลยนะคะทุกคน นี่เขาจะเขียนว่าหน้าปัดนาฬิกาแบบนี้นะ ทุกคนคลิกเข้าไปแล้วก็จะได้เห็นหน้าปัดรูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งแบบน่ารักน่ารักนะ ทั้งแบบสปอร์ต luxury ก็มีทุกคนก็คือเยอะมากนะคะ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดแล้วก็ไปใช้กับสมาร์ทวอทช์ของเราได้เลยค่ะทุกคน และมาดูแอปนอกจากนี้นะคะ ทุกคนกดไปที่หน้าหลักได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะบอกการก้าวเดินแต่ละวันของเรากันก่อนเลย ดูได้จากบริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็ระยะแคลอรี่ว่าเดินไปเท่าไหร่ เราสามารถตั้งเป้าหมายได้ด้วย แล้วก็ระยะทางในการเดินเนี่ยแต่ละวันที่เราเดินไปเท่าไหร่ก็สามารถดูได้เช่นกันผ่านแอปพลิเคชัน หรือจะดูผ่านตัวสมาร์ทวอทช์ก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าใครอยากเก็บสถิติสุขภาพพร้อมกันนะคะ ก็สามารถกดด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ ทุกอย่างนะคะก็จะวัดพร้อมกันแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการประมวลผลของเขานะคะ แต่ถ้าวัดรายอันนะทุกคนก็สามารถกดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เริ่มการวัดได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะบันทึกประวัติต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะความเครียดเราในแต่ละวันเนี่ยว่าอยู่ที่เท่าไหร่ หรือจะความดันโลหิตนะคะ ถ้าเรากดเข้าไปตัวนี้ก็จะมีความดันโลหิตล่าสุดที่บ่งบอกเราได้อยู่นั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือการทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันของเขาค่ะ มาดูฟีเจอร์ในตัวเรือนนาฬิกากันบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะที่ชอบมากเลยก็คือตัวนี้นะคะ มี Bluetooth Calling หรือสามารถโทรเข้าโทรออกได้อีกด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้เลยทุกคน เราก็สามารถกดเบอร์โทรผ่านสมาร์ทวอทช์ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถรับสายนะคะ แล้วก็โทรออกได้จริงๆ อันนี้ลองมาแล้วค่ะทุกคน ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ตัวนี้ยังสามารถอ่านผู้ติดต่อในรายชื่อโทรศัพท์ของเราได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ก็ยังเก็บประวัติการโทรของเราได้ด้วยนะทุกคนค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ และตัวนี้นะคะมีฟีเจอร์ผู้ช่วยเสียงนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะก็จะเป็นข้อมูลต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือ track การเดินของเรานั่นเองว่าเราเดินไปเท่าไหร่นะ 381 ก้าวเท่านั้นนะคะ burn ไป 8 แคลอรี่ ระยะทางไม่ถึง 1 โลนะ ตัวนี้ก็สามารถบอกได้หมดเลยค่ะ ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราก็จะเห็นหมดเลยค่ะแบบนี้เลย และตัวนี้นะคะก็ยังบันทึกไปยังแอปพลิเคชันได้อีกด้วยค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะก็จะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ แบบเรียลไทม์ที่อะตอมวัดล่าสุดไปนะ ตัวนี้พอเราไม่ใส่มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการนอนหลับนั่นเองตัวนี้ก็สามารถดูการนอนหลับของเราได้แบบละเอียดเลย ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ก็ยังมีการวัดความดันโลหิตด้วยนะทุกคนสามารถดูละเอียดได้ด้านล่างเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ ตัวนี้ก็บันทึกได้เหมือนกันแบบเรียลไทม์นะคะ แล้วก็ส่งไปยังแอปพลิเคชันค่ะ นอกจากนี้การวัดความดันนะ ตัวนี้ก็สามารถวัดความดันได้อีกด้วย แต่ต้องบอกทุกคนว่าการวัดความดันหรือฟีเจอร์สถิติสุขภาพต่างๆนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นการอ้างอิงเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใช้วินิจฉัยทางการแพทย์ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆนะคะ ข่าวสารสภาพอากาศนะคะ หรือบันทึกประจำเดือนของผู้หญิงก็ได้ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มีเพลงด้วย เราก็สามารถดาวน์โหลดเพลงมาไว้ได้ค่ะ และถ้าใครอยาก meditation นะคะ ก็คือสามารถฝึกกับตัวนี้เลย มีการหายใจได้นะ เราตั้งเวลา 1 นาที 2 นาทีได้ค่ะ แล้วก็จำพวกนาฬิกานะคะ ในกราฟปลุกในการจับเวลาต่างๆนะคะ ก็มีให้หมดเลยแบบนี้นะคะ ถ้าใครใช้ร่วมกับการออกกำลังกายก็ค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะยังมีการค้นหาโทรศัพท์ของเราได้ด้วย และโหมดที่สำคัญเลยนะคะสำหรับโหมดกีฬาตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ ต้องบอกว่าโหมดกีฬาของเขานะคะ ตัวนี้ให้มาถึง 100 กว่าโหมดเลยทุกคน ค่อนข้างคุ้มค่านะคะ ในการใช้งาน ถ้ากดไปแล้วนะคะ เราเลือกโยคะแบบนี้ตัวนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่จับเวลาดูค่า BPM นะคะ อัตราการเต้นของหัวใจของเรานะคะ ไม่ใช่แค่นั้นยังนับแคลอรี่ให้อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราจะสิ้นสุดเราก็เลื่อนมาด้านข้างกดสิ้นสุดได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะบันทึกไปในแอปพลิเคชันได้ว่าเราออกกำลังกายอะไรไปนะคะ เผาผลาญแคลอรี่ไปกี่แคลนั่นเองค่ะ มาพูดถึงการกันน้ำบ้างค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์ก็เคลมเลยว่ามีมาตรฐานการกันน้ำอยู่ที่ IP68 ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้นะทุกคนแต่ว่าไม่แนะนำว่าใช้ในซาวน่านะคะ หรือว่าใส่ว่ายน้ำลึก เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ต่อมาทดสอบให้ทุกคนดูเลยว่ากันน้ำจริงหรือเปล่า มา นี่นะคะทุกคนก็คือยังใช้งานได้อยู่นะ แสดงว่าตัวนี้นะคะก็สามารถกันน้ำได้จริงๆค่ะสำหรับตัวนี้นะถ้าใครใส่ไปว่ายน้ำแล้วตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ที่สั่นนะคะ เพื่อให้น้ำออกนั่นเองค่ะ นี่อยู่ตรงนี้เลยทุกคน เขย่านะคะ แล้วก็เอียงนาฬิกาเพื่อช่วยกับตัวนี้ด้วย นี่ ก็กลับมาใช้งานปกติได้เลยค่ะ มาพูดเรื่องแบตเตอรี่ของตัวนี้กันบ้างค่ะ ต้องเน้นเลยว่าตัวนี้ได้แบตเตอรี่มา 730 มิลลิแอมป์ค่อนข้างเยอะกว่าแบรนด์ที่อะตอมเคยรีวิวมาเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะก็สามารถใช้งานเต็มๆนะคะ แบบไม่ใช้งานอะไรมาก ก็จะอยู่ได้ประมาณ 30 วันค่ะทุกคน แต่ถ้าเปิดแจ้งเตือนแบบจัดเต็มเลยนะคะ ตัวนี้จะได้ 3-7 วันนั่นเองค่ะ ในส่วนของการชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ได้แบตเต็มแล้วค่ะทุกคนสำหรับสิ่งที่ชอบเลยนะคะ ในตัวนี้ก็คืออย่างแรกก็อาจจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ที่ให้มาแน่นๆเลยค่ะ 730 มิลลิแอมป์เราสามารถใช้งานได้ยาวๆเลย แล้วก็ถือว่าตัวนี้นะคะมีฟีเจอร์พื้นฐานที่ค่อนข้างครบค่ะ ไม่ว่าจะสถิติในการเก็บสุขภาพของเรานะคะ หรือว่าจะโหมดกีฬาก็ตามได้มาถึง 100 โหมดเลยค่ะทุกคน แถมตัวนี้นะคะก็ราคาน่ารักอีกด้วยค่ะสำหรับ AXON Mega Smart Watch ตัวนี้นะคะตอมซื้อมาในตัวเริ่มต้นปกติราคา 1,249 บาทค่ะ ใช้โค้ดลดนะคะได้มา 936 บาทค่ะสำหรับข้อสังเกตกันบ้างค่ะสำหรับตัวนี้นะได้หน้าจอมา 1.85 นิ้วทุกคนก็คือใหญ่มากสำหรับข้อมือผู้หญิงอย่างเรานะคะ ลองใส่ดูแล้วก็จะค่อนข้างใหญ่แบบนี้เลยทุกคน มันก็ค่อนข้างหนักด้วยนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่เขาให้มาเยอะ ก็อาจจะเหมาะกับคุณผู้ชายมากกว่าค่ะทุกคน ก็ถ้าใครชอบนาฬิกาที่มีความเบาสบายนะคะ ไม่ได้แบบหนักแบบนี้อาจจะต้องไปทาง way อื่นนิดนึงค่ะ ถ้าใครอยากได้ฟีเจอร์ครบนะคะ แล้วก็ราคาคุ้มๆ ราคาน่ารักแบบนี้นะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ และถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะคะตอมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เรียบร้อยค่ะ สามารถไปกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะคะทุกคน และสำหรับวันนี้นะคะตอมก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตอมและก็ช่องเสียบปลั๊กด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะกับช่องเสียบปลั๊กบ๊ายบาย